โรงเรียนบ้านหนองตาไก้พิทยา เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2494 โดยเป็นสาขาของโรงเรียนบ้านสีชมพู ได้รับการประกาศให้เป็นโรงเรียนเอกเทศ เมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2495 ชื่อว่าโรงเรียนบ้านหนองตาไก้ มีนายขวัญมาจิตเสงี่ยม เป็นผู้บริหารสถานศึกษาคนแรก ในคราวก่อตั้งโรงเรียน มีนายสิงห์ บำรุงสำราญ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองตาไก้ และนายเลื่อมจันสิงห์ ผู้ใหญ่บ้านห้วยสายหนัง ในขณะนั้น ได้ตกลงยกที่ดินสาธารณะให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนตั้งอยู่บ้านจอมบึงหมู่ที่ 10 ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 มีเนื้อที่ทั้งหมด 20 ไร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งสิ้น 140 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน โดยมีนายพิรมคำบุญเกิด เป็นผู้บริหารสถานศึกษา นายดำรงสอนเต็ม ผู้ใหญ่บ้านหนองตะไก้ เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นายคำผายคำพิลา เป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษา และมีหลวงพ่อพระครูปริยัติภัทรวิธาน เจ้าอาวาสวัดสามัคคยาราม รองเจ้าคณะอำเภอสีชมพู เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ขั้นตอนของนวัตกรรม การสร้างอุดมการณ์คุณธรรมให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ TAKAI MODEL มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ T Target หมายถึง การกำหนดเป้าหมาย โรงเรียนได้มีการกำหนดเป้าหมาย ที่จะสร้างอุดมการณ์คุณธรรมให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา อันประกอบไปด้วย การเสริมสร้างหลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยการบริหารหรือการปกครองที่มีความถูกต้อง มีความยุติธรรม ร่วมมือร่วมใจ มุ่งมั่นให้ระบบการศึกษาของชาติดำเนินไปด้วยความมั่นคงยั่งยืน ด้วยจิตสำนึก ทัศนคติ พฤติกรรมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและจริยธรรม พร้อมทั้งใช้หลักให้โอกาสประชาชนมีส่วนร่วมรับรู้ A Awareness หมายถึง การสร้างความตระหนัก โรงเรียนมีการให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียน ครู และบุคลากร ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน ผู้ปกครอง ให้เชื่อมั่นและศรัทธาในโรงเรียน ให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะมาช่วยพัฒนาสถานศึกษาร่วมกัน ผ่านทางการประชุมประจำภาคเรียน ประชุมประจำเดือน หรือผ่านทางแผ่นพับประชาสัมพันธ์ K Knowledge Management หมายถึง การใช้กระบวนการในการจัดการความรู้ การระดมความคิดเห็น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนในสถานศึกษา และนอกสถานศึกษา การเสาะแสวงหาความรู้ เพื่อให้ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของโรงเรียนบ้านหนองตาไก้พิทยา ว่าจะมีขั้นตอนวิธีการ หรือกิจกรรมอะไรที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุน ให้สถานศึกษาเกิดองค์กรคุณธรรมขึ้น A Application and Innovation หมายถึง การคิดค้นนวัตกรรม หรือประยุกต์ใช้นวัตกรรม หรือหาวิธีเพื่อนำมาปฏิบัติให้ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของโรงเรียน ได้ลงมือปฏิบัติ ซึ่งสรุปกิจกรรมที่สำคัญที่จะทำให้เกิดองค์กรคุณธรรมขึ้นในสถานศึกษาดังนี้ 1. การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานของโรงเรียน 2. การจัดทำคำสั่งมอบหมายงานแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันอย่างชัดเจน 3. การประชุมประจำเดือนของครู และบุคลากรทางการศึกษา มีกระบวนการ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดเห็น เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาต่อยอดในการดำเนินการให้ดียิ่งขึ้นไป 4. การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. การประชุมผู้ปกครอง นำเสนอผลงานของโรงเรียน เพื่อสร้างความภาคภูมิใจ และความเชื่อมั่นเชื่อถือในการดำเนินงานของโรงเรียน 6. การจัดกิจกรรมความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน ทุกครั้งที่มีโอกาส เพื่อสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้น 7. การปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา เพื่อให้เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน 8. การเข้าร่วมประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสของโรงเรียน วงเล็บ ITA 9. ผู้บริหารและครู ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณธรรมและการจัดการเรียนการสอน I Implementation and Check หมายถึง การลงมือปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนด พร้อมทั้งมีการประเมินผล ปรับปรุง พัฒนา ให้ดียิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี โรงเรียนมีความมุ่งหวังว่า หากสร้างอุดมการณ์คุณธรรมให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาแล้ว จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่ทุกฝ่ายจะเชื่อมั่นในสถานศึกษา และเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง และคนที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป